ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ขอใส่น้ำตาลทรายหน่อยนึงนะคะ น้ำตาลทรายตัดให้มันปอแรมปอแรมนิดนึงนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวก็บอกว่าแหมเห็นตักตั้งหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วบอกก็ครึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวอันนี้เกดจะใส่ผักก่อนนะคะ เพราะว่าปลาเนี่ย มันลูกชิ้นปลามันสุกแล้ว เดี๋ยวใส่ผักเสร็จก็ใส่ปลาเลย เดี๋ยวเราเติมน้ำอีกทีนะคะ ชิมหน่อย รสชาติไปทางไหน อืม น้ำปลา ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวมันก็อะไรนะ เดี๋ยวมันก็ดูด ผักมันก็จะดูดน้ำออก อันนี้หนึ่งช้อน หนึ่งทัพพีนะคะ ซีอิ๊วขาวสองทัพพี ชิมหน่อยนะคะ Thank you so much. Hello my friend. อืม โอเค เดี๋ยวใส่ผักก่อนนะคะ ผัก อันนี้เดี๋ยวจะใส่เป็นแบบนี้ไปเลยนะ พริกไทยอ่อน ใส่ไปตอนน้ำเดือดๆนี่แหละ เพราะว่าถ้าน้ำไม่เดือดเราใส่ไปมันจะดำ เดี๋ยวมันก็ไปหักอยู่ในนั้น เดี๋ยวล้างเอานี้น้ำทิ้งไปน้ำหนึ่งก่อน ขอเอาน้ำทิ้งสักหนึ่ง ขอบคุณหลายๆนะคะ ล้างผักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่พริกไทยหลงอยู่นี่อีกอันหนึ่ง มาค่ะ เรามาใส่ผักนะคะ สวัสดีค่ะ คุณกิติยา สวัสดีค่ะ อร่อย <laughs> เจวาบอกอร่อย อร่อยไม่อร่อยก็ต้องรอ รอกินต้องอร่อยแน่นอนค่ะ เดี๋ยว เอาโดนไม่ได้เลยโทรศัพท์ ขอบคุณนะคะ คุณกิติยา ขอบคุณ เอฟ พี พรพร น้อง น้องดานะคะ เป่าทองใบแม่พวงกินแซบอีหลีสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะเลิฟห้าสวัสดีค่ะสาวราสาวราวขอบคุณนะคะน่ากินน่ากินมาค่ะใส่ผักเลยนะคะ ขออนุญาตใส่ผักเลยนะคะ ลืมกดอีกแล้ว <laughs> ลืมกดอีกแล้ว นี่นะคะใส่ให้หมดเลยนะคะแล้วเดี๋ยวปลานี่เดี๋ยวเราก็ค่อยตามให้น้ำเดือดสักหน่อยแล้วก็ใส่ปลาตามเพราะปลามันสุกแล้วจะใส่ไปพร้อมกันเลยก็ได้ ก็แล้วแต่เหตุการณ์นะคะนี่นะคะหนึ่ง เสร็จแล้ว เวลาลง เวลาลงไลฟ์ทีนี่ อุปกรณ์เต็มเต็มหน้าตักเลย อุปกรณ์เต็มหน้าตักเลย ขอบคุณนะคะ ทำไปด้วยล้างไปด้วยนะคะ รีบอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่รีบนะรีบอยู่ เพื่อนๆบอกแหมพี่เก๋ไม่รีบเลยนะรีบอยู่ค่ะรีบอยู่นี่นะคะ อันนี้จะเป็นปลานะคะปลานี่นะคะปลา ปลาลูกชิ้นปลาสำเร็จแล้วนะคะลวกลวกน้ำร้อนทำความสะอาดไว้เรียบร้อย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ